เรื่องนี้ไปดูการมาฉีดวัคซีนกับวัคซีนสุดท้ายที่ต้องจับตาดู
สวัสดีค่ะ วารุณีสีแย้ม เจ้าหน้าที่ศูนย์วัคซีนประจำจุดก่อนฉีด
คุณเจ้าหน้าที่คนทางขวาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เสริมมาช่วยให้บริการประชาชนในจุดฉีดวัคซีนก็ไม่น่ามีอะไรครับ
เอ้าเธอกลัวเข็มแล้วมาเป็นเจ้าหน้าที่ยืนประจำจุดฉีดวัคซีนได้ไงเนี่ย
อ้าวกลัวเข็ม
โอ้ยฉันแค่มาจัดคิวเฉยๆ ไม่เห็นเข็มไม่เป็นไรหรอก เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เออใช่ใช่เรามีจิตอาสามาช่วยนะอย่าไปเห็นเข็มก็ไม่กลัวหรอกอืมได้ช่วยคนอื่นด้วยนะแล้วก็ทำงานต่อไปจนกระทั่ง
คิวต่อไปเชิญค่ะ
เอาสั่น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 เฮ้ยสั่นทำไมอะเฮ้ยเจ็บไข้อะไรมาหรือเปล่าหรือว่ากลัว เฮ้ย
น้องคะ ถึงคิวน้องแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องกลัวเหรอคะ
เอา
กลัวค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เจ็บแป๊บเดียวเองค่ะ
งั้นพี่ช่วยไปยืนเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
เฮ้ยเอาแล้วเขาให้ไปเป็นเพื่อนว่ะเฮ้ยเขาก็กลัวเข็มเหมือนกัน
เออได้ค่ะ ไปค่ะ
เออเอาเฮ้ยเอาเอาเอาเออไปยืนไปยืนเป็นเพื่อนคงไม่เป็นไรอะเนอะเขาน่าสงสารอะแต่เราก็กลัวเข็มอะเนอะ
พี่
โอ้โหยืนซะห่างเลย
พี่ทำไมยืนห่างงั้นล่ะ
ก็กลัว
พี่มากอดหนูหน่อย
ฮะ
มากอดหนูหน่อย
ให้เขาไปกอดด้วยเหรอโอ้ยตายแล้วเขากลัวเข็มโอ้เฮ้ยทำไงอะเอาเอากอดก็กอดเอา
กอดกอดกอดอย่าอย่าอย่าไปมองเข็มอย่าไปมองเข็มจะจะได้ไม่เห็นจะได้ไม่เห็นนะ
เอออย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปมอง เออ
แต่แต่แต่พี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วเต็มเต็มเอาล่วงล่วงแล้วล่วงเอาโอ้ยโอ้ยตาเหลือกแล้ว
ตายแล้วพี่พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่ช่วยด้วยค่ะพยาบาลเป็นลม
เออจะตายเอาไหมเนี่ยโอ้ยคนมันกลัวนะคนเราเนี่ยพอกลัวอะไรนะเจอของที่กลัวเข้าไปนะถึงกับร่วงลากคนอื่นร่วงไปอีกไหนปลอบเขาอยู่ไงล่ะเออแต่เข้าใจนะเข็มมันน่ากลัว
เป็นแผนกจัดคิวให้คนไปฉีดตามโต๊ะต่างๆ เราก็หันไปเห็นน้องคนหนึ่งเขากลัวเข็ม พี่ช่วยมายืนเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมเอเราก็กลัวเข็มด้วยสปิริตเราก็เลยโอเค ตอนฉีดมากอดหนูหน่อยแล้วเราก็ยืนกอดน้องเขาไว้ พอพยาบาลยกเข็มขึ้นมา คือต่างคนต่างกลัวเข็ม ทั้งคนปอบทั้งคนโดนฉีดเลยอะค่ะ
น้องอาสากลัวเข็ม ตอนนี้พวกเราก็กลัว กลัวน้องไม่ฟื้นเนี่ย
ขอขอบคุณคุณวารุณีศรีแย้มเจ้าหน้าที่ศูนย์วัคซีนชลบุรีเจ้าของเรื่องเจ้าหน้าที่กลัวเข็ม